เรามาเครื่องเล่นกันนะครับทุกคน ใช่ไหมซัมเมอร์
รอด้วย
อันนี้ซัมเมอร์เล่นไว้แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปใน ตรงนี้กันเลย
เดี๋ยวจะนับถึงสามนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะนับถึงสาม
โอเค
อยู่นิ่งๆ
เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
สอง มา
มาเร็วๆเร็วๆ
กำลังกินของเลยอ่ะ
โอเคมาเลยพ่อรออยู่
แล้วไม่รอหนูกันด้วยเดี๋ยวยิงไส้แตกเลยนะ
มีสใจเลย มา
ยิงไส้แตกนะ
เฮ้ยนั่นไงเจอกวาง มาฝั่งซ้ายมือซ้ายมือ
ทางนี้ไม่ใช่หรอ
นี่ไง เราไปเดินดูกันครับทุกคนเราไปแบบเร็วๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวหมดเวลาก่อน นี่ไง ระวังด้วยนะ
ไม่ไปทางนี้
แม่อยู่ไหนอะ
ไม่ไปทางนี้
แม่ไงแม่มาซัมเมอร์ปา ไปลุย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  ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เวลาก็จะหมดแล้วเร็วเร็วเร็ว ต้องหาทางออกด่วนเลยครับทุกคน ซัมเมอร์หาทางออกด่วน ตันตันทางตัน เฮ้ยหมี หมาป่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้
อ๋อทาเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นถูกแล้ว มีหมาป่าตัวนึงนี่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เอาละ
นี่
ไม่ใช่
ฮะ
ทางออกไหม
เรื่องนี้
ใช่
นี่ไง ทางออกครับทุกคน
ขอเปิดกล่องก่อนได้ไหม
หนูไปเปิดกล่องใหญ่ก่อนหนูนะ
อันไหนอันนี้ไม่ใช่กล่องใหญ่
เอาเหรอ
นี่ไงครับทุกคนว้าวเรา มาถึงจะได้
ไม่ได้เคียว
เอาเร็วๆ เปิดได้อะไรกันอ่ะ
ออกทางอะไรก่อน
ได้อะไรกัน
ออกไม่ออกไปก่อนนะ
ได้อะไรกัน
ได้เคียว
เคียว อ๋อเดี๋ยวเราออกก่อนครับทุกคน
เอานี่กล่องไฟเข้ามาเลยตรงนี้
ว้าว
ทำไมแม่ไม่เห็นกองไฟอ่ะ
นี่ไงกองไฟเรานี่เราออกมาสำเร็จครับทุกคนสุดยอดสุดยอดเอา โอ้กลับก่อนกลับก่อน
แม่ได้เคียว
อะไร
ไม่ได้อะไร
น่าจะได้เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวดู ไหนได้อะไร ไหนได้อะไรกันครับทุกคน นี่เหรอ อ๋อนี่ไงครับทุกคนนี่ได้ตรงนี้ใช่ไหมซัมเมอร์ นี่ เดี๋ยวไปใช้ดูนะ นี่ <laughs>
บ๊ายบาย